าวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงชะตาในเดือนกรกฎาคม 2567 นะเดือนที่ดาวจะขยับย้าย นะครับหลายหลายดวงด้วยกัน พุธย้ายก่อนหน้านี้แล้ว นะตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน เดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะย้ายอีกนะครับ 9 กรกฎาคมอาทิตย์ย้าย 16 กรกฎาคม ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามารถพยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ฟังกันแบบชัดๆว่า วาสนาในเรื่องของการงาน การเริ่มต้นงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆจะส่งผลดีนะครับในช่วงประมาณนะ วันที่ 6 กรกฎาคมไปแล้ว แต่ 1-5 เนี่ยไม่ค่อยโอเค อุปสรรค จุกจิกหงุดหงิด ไม่ได้อย่างใจ อะไรก็ดูแล้วติดติดขัดขัดไปหมดฉะนั้น 1-5 จึงเป็น ช่วงจังหวะที่ชะตามีความรู้สึกอื่นๆไม่สบายใจ 6-10 นะครับ 6-10 คุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของงาน โปรเจกต์หรือสิ่งที่คิดจะทำก็จะสำเร็จเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ จะมีข่าวดีในเรื่องของงานตำแหน่งหน้าที่การงาน ทำอะไรช่วงนั้นเอาเป็นว่าสำเร็จได้โดยง่าย 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นดวงการเงินจะดี มีอินคัมเข้ามาหลายทาง มีโชคดี ได้เงินพิเศษ เป็นช่วงจังหวะที่ชะตาจะมีความโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทอง ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนลาภยังเป็น ปทุมเกณฑ์อยู่ ปทุมเกณฑ์ก็คือพฤหัสไปอยู่ในเรือนที่ 4 ทางโหราศาสตร์ชั้นสูงเขาเรียกได้ปทุมเกณฑ์ พฤหัส 4 ทรงศักดิ์แช่มช้อย ก็จะมีเงินได้เงินได้เงินพิเศษจากตรงนู้นตรงนี้มาโดยตลอดสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็16 จนถึง 20 ช่วงนั้นอาจจะต้องมีเรื่องตัดสินใจสำคัญสำคัญในเรื่องของงานก็ได้ 21 จนถึงวันที่ 25 ช่วงนั้นมีปัญหาจุกจิกยุ่งยากใจ ใครที่ทำงานออฟฟิศทำงานประจำมีโอกาสจะมีเรื่องขัดแข้งขัดขากันสกัดดาวรุ่ง เป็นช่วงที่ทำให้เราเองมีความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจนัก มีความรู้สึกถึงอุปสรรค มีความรู้สึกถึงความขุ่นใจ ฉะนั้น 21 ถึง 25 ก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไปติดต่ออะไรที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญก็แล้วกันนะครับ 26 จนถึง 31 ชะตาจะกลับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น งานมีความสำเร็จมีความโชคดี มีคนเข้ามาให้การสนับสนุน มีคนเข้ามานะครับอุ้มชูให้งานเรานั้นมีความสำเร็จและความโชคดี ส่วนในเรื่องของการเงินจะอิ่มหมีพีมันอิ่มหนำสำราญตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม จะไม่ติดขัดเลยจะมีสิ่งที่ดีมีข่าวดีในเรื่องการเงินการทองเข้ามา มีโอกาสที่จะได้เงินแบบไม่ได้คาดคิด มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์เริ่มงานใหม่ๆทำและมีอินคัมมีความสำเร็จโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับต้องบอกว่า คู่ครองนะครับจะยังให้การสนับสนุนในเรื่องการเงินกับคุณเป็นอย่างดี แต่ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนั้นนะครับเป็นอริแต่ก็ได้มหาจักรด้วย นั่นหมายความว่าคุณกับคู่หรือคุณหรือใครคนใดคนหนึ่งอาจจะต้องเดินทางเพราะงานก็ได้ หรือว่าพยายามมีอะไรก็สื่อสารกันให้มากสักนิดหนึ่ง อาจจะเป็นช่วงที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยุ่งในเรื่องของงานจึงมีเวลาให้กันน้อยก็ได้ แต่ในการพยากรณ์ตรงนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะดาวศุกร์เองก็ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นคู่สมพล คนที่ยังโสดจะคบหาใครช่วงกรกฎาคมดูให้ดีนะครับ มีโอกาสที่จะไปเจอกับคนที่คบแล้วทำให้เราจุกจิกหรือหงุดหงิดใจได้ ถ้าคบแล้วไม่สบายใจไม่แฮปปี้จะไปคบทำเตียอะไรเราถูกไหมนะดูให้ดีแล้วกันชาวลัคนาราศีกุมโชคดี